หันมาฮือ
ไอ้ยูนูมู วีอะไรนะ
นาตี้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 
ห้า โอ้ยดัง
วีนัตตี้เหรอคะ
มา
ชงกาแฟอร่อยมาก
ชงกาแฟอร่อยนับถือก็คือก็เก่งขึ้นต่อท่าวันนี้ได้นะ
หวานพิเศษ
วายวายบอกว่าพัฒนาทุกคนเลย
ว้าว พัฒนาทุกคนต่อท่า
อุ้ยวันนั้นนะที่เขาดูเขาสอนพระแพง
เซ็กซี่มาก
คือถามว่า คือมันดีขึ้นนะต่อให้ท่ามันจะอะไรของมัน
อ่า
แต่มันดูเซ็กซี่
เฮ้ย
ตอนที่สอนน่ะ
พี่ไหลหลังมันลงนี้เลยนะตอน
อ่า
สวยมาก
ที่ลงตรงๆมันหลังลงนี้แล้วกวาดนี้
ขอโทษน้องเขามีนะ
สะโพกด้วยสิ่งสะโพกอ่ะสะโพก
นัตตี้มาซ่อนรูปนะคะอย่านึกว่าไม่มี
อ่ามี
อย่าคิดว่าเป็นนิ้วก้อยใช่ไหม
นะคะ ไม่นะคะไม่ใช่กระดานลูกเกดแปะนะคะน้องเขาเป็น
ขอบคุณนะคะพี่เมย์
เขาไปจับตัวน้องแล้ว หนู
เออ
แล้วเขาอธิบายเขาแบบหนูมีแฟนแล้ว
โอ้ย
นัตตี้อายุเท่าไหร่
พอก่อนพอก่อน
มีแฟนแล้ว
อ่ะก็ที่จำไม่ได้อะที่บอกตอน
ก็คือแต่พูดด้วยความมั่นใจคือโตมากไงโตมากก็ทำยังไงคือแบบ
เพลงกดดันมาจากประสบการณ์จริง
อืม
สามารถถ่ายทอดได้จริง
แต่ก็ ยังด้วยความที่โตในอย่างหนึ่งก็ยังงองแงงต่อรองไอ้ตรงอ่ะโอเคแต่
วิกนี้เขาจะนอยนิดนึงเพราะว่าเห็นเพื่อนเต้น เห็นเพื่อนปั๊มเปิมพับแพะอะไรเกรฟเต้นกันหมดเขาก็จะนอยแล้วเขาก็จะมาแบบหนูไม่มีท่าหนูไม่รู้จะเดินไปทางไหนหนูจะอะไรอะไรบอกแล้วเพลงเป็นยังไงล่ะบอก
เออ อ่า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  อ่า นิวยอร์ก
เออ
หนูไม่เคยไป
เพลงก็สุดฤทธิ์จะแย่เออไม่ไปไม่รู้จักไม่เคยเห็น
หนูไม่เคยไปนิวยอร์กหนูไม่ต้องรู้จักนิวยอร์กหนูนึกถึง RCA มันไกลมากแต่ก็ประมาณนั้นนะลูก
RCA เคยไปยัง15เขายังไม่เข้านะ
ครูเมย์
ผ่านเขาผ่าน
เออครูเมย์
คิดถึงสวนสนุกลูกคิดถึงสวนสนุก
อ๋อ สุดยอด
สวนสยาม
อะไรอย่างเงี้ย
แดน
อารมณ์
เอ้ยเอ้ยเกิด
เอ๊แดนเป็นไป
ไม่
ไม่ทัน
แล้ว I'm sorry
ได้แล้วไม่ได้รุ่นเรา ไม่ใช่ไม่ได้ค่ะ
ในทางของ acting ก็คือเอาไอ้นี่มาให้เขาดูเอารูปภาพนิวยอร์กมาให้เขาดูเล่าเรื่องประสบการณ์ให้ฟังนู่นนี่
ค่ะ
ก็ทำทีว่าจะเข้าใจแต่ก็ยังสามารถใช้เป็น excuse ได้อยู่ยังสามารถ
So ชีต้อง อันไม่เก่งจะแดนแล้วก็ขึ้นไปวันนี้ซ้อมก็ไปชีดิตโอเ
เต็ม ใช่
โอ้
คือมันเป็นอย่างนี้
ค
ตลอดอ่ะ
มันเป็นโรคแบบปกป้องตัวเอง
อ่า
ขั้นนี้ก็ต้องเข้าใจมาแล้วล่ะก็ต้องปล่อยมัน
ต้อง
ขอนอยนิดหน่อย
แต่ก็บอก มาตรงๆเคยมีครั้งหนึ่งพูดมาตรงๆนาทีฟังคุณนะอย่าพูดอะไรซ้ำๆคนฟังเขาเบื่อ
ขี้เกียจฟัง
นะถ้าหนูไม่อยากให้ใครเบื่อหนูพูดครั้งเดียวเขารู้เรื่องแล้วลูกนะ
อ่า
โอ้กลัว ผ่านไป5 นาทีเรื่องเดิมมาอีกแล้วโอเคปล่อยมัน
นิวยอร์กเป็นยังไง
ให้มันพูดของมัน แล้วแต่ว่าในทางของ acting เนี่ยยังเป็น แสดงแบบแสดงอยู่
เป็น acting
เห็นนะเห็นวันที่ไล่ครูใช่ไหม
เป็น acting มั้ย
ติด pattern
สงสารครูกดไหลเต็มน้องไปหมดเลยมันยังไม่เอา
ใช่ปะ
เครียดนะ
ติด pattern มีจังหวะ
เหมือนสวอนเล็กอะ
ติด pattern มีจังหวะชัดเจนเช่นแบบ เนี่ยต้องมีแบบ
อ่า
ทำไมอ่ะจะมีแบบเนี้ย
อ่า เอ้ย
no
เดี๋ยวจะโดน
แล้วคือมันมาจาก อย่างจำตอน week แรกที่เขาเข้ามาได้ป่ะเขาก็จะมี personality ของเขาแบบ
เออเออ
อย่างเงี้ยแต่อันนี้ดีนะหายไปแล้วนะเพราะว่า ความ
Like the New Yorker
Talk to the hand ไหม
I did like
แล้วแบบ แล้วเขาก็ลดลงมาแต่ว่าไอ้สิ่งนั้นอะมันคงมาจากการประสบการณ์เก่าของเขาที่เคยเล่นมาบ้างแล้วนู่นนี่อย่างนั้นอะ
เออของเดิมที่มีอยู่
ซึ่งของเดิมมันก็เป็นลักษณะครูพักลักจำไม่ใช่เป็นมาแบบถูกต้องก็เลยเล่นแบบจำเขามา
อืม ค่ะ
ทุกวันนี้ก็เลยเล่นแบบจำเขามาต้องล้างเยอะเหมือนกัน
อืม
อืม
มาร์ตี้
สำหรับเรื่องร้องนะคะนัตตี้เป็นตัวแม่หนึ่งคนนะคะหวังว่าเพลงนี้น้องจะได้โชว์
ดีไหม อ่าเสียงดีมาก อ่า
เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะหลังจากคราวที่แล้วเรื่องเอียเรื่องอะไรมีปัญหาหน่อยก็
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อืม
น้องจะได้เต็มที่คิดว่าเขาร้องได้แล้ว
อ่า
ได้
ได้ได้ได้เราได้แต่ที่ปัญหาของ physical ที่น้องๆยังมีทุกคนคือ
เหี่ยวใช่ไหม
ไม่ค่ะร้องยังไม่ถึงจบเพลงสักคนหอบกันหมด
อ๋อ
ซึ่งไม่เข้าใจว่า
ขนาดนี้แล้ว
ขนาดนี้แล้วมัน
แต่ก็จริงนะเราให้เด็กกระโดดร้องค่ะ น้ำแข็งน่าจะตายอ่ะ
ใช่
น้ำแข็ง
แต่ไม่พรุ่งนี้มันจะให้มันลงน้ำว่ายแล้วไม่แบบ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะ
มันก็ต้องบังคับอะไร
ซื้อแว่นตาแล้วนี่อ้า
ซื้อแว่นตามาให้เด็กๆทุกคนลงทุนนะ
ว
จริงเปล่าน่ารักมาก
คะ
รักเด็ก
เลย
รักเด็ก
มาก
ตอนนี้ ลูกใช้มะพร้าวลอยน้ำอยู่ ลูกเล่นคลองอยู่
ลูกไม่มีอะไรเหลือ
ลูกไม่มีจะกอดมะพร้าวอยู่ เรียกแม่อยู่ไกลๆแม่แม่ โคนเข้าตาแม่โคนเข้าตา
เออ
อ่ะต่อ
อ่ะ V6
อ่าน้ำแข็
น้ำแข็ง
ง
น้ำแข็งวัน